สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟฉุกเฉิน Emergency Light นะครับ โดยทางเรานะครับจะจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ จะมีรุ่นสองคูณหกวัตต์ และรุ่นสองคูณเก้าวัตต์นะครับ โดยวันนี้เราจะมาแกะกล่องดูตัวรุ่นสองคูณเก้าวัตต์นะครับ โดยในกล่องนะครับก็จะมีการห่อบับเบิ้ลกันกระแทกอย่างดีนะครับ และในกล่องนะครับก็จะมีตัวสินค้านะครับ จะมีตัวคู่มือและตัวรับประกันนะครับ โดยทางเรานะครับจะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับ โดยเราจะมาเริ่มดูที่ตัว body นะครับ ตัว body ทำจากอลูมิเนียมครับ เคลือบสีฝุ่น แข็งแรงไม่เป็นสนิมนะครับ ระบายความร้อนได้ดี และมีรูระบายความร้อนอยู่ด้านข้างครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดูภายในกันบ้างนะครับ โดยตัวภายใน Emergency Light นะครับ จะมีจะใช้แบตลิเธียมที่ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะครับ โดยแล้วจะมีระบบป้องกันไฟกระชาก เอ็ม โอ วี นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องฟ้าผ่าหรือไฟกระชากได้จะทำให้ตัวไฟฉุกเฉินเสียหายนะครับ ครับ โดยตัวโคมนะครับ สามารถปรับหมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ และสามารถปรับขึ้นลงได้ที่ เก้าสิบ องศานะครับ โดยไฟที่มีอยู่สองโคมครับ จะแบ่งเป็นตัวละ เก้า วัตต์นะครับ จะมีความสว่างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลูเมนนะครับ หรือเทียบเท่าหลอดไฮโดรเจน สองคูณห้าสิบ วัตต์ครับ โดย Emergency Light รุ่น สองคูณหก วัตต์นะครับ จะสำรองจ่ายไฟได้ที่ สอง ชั่วโมงนะครับ และรุ่น สองคูณเก้า วัตต์นะครับ จะสำรองจ่ายไฟได้ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จแบตเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ จะใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ครับ ต่อไปเราจะมาดูที่สถานะไฟของตัว Emergency Light นะครับ โดยเมื่อมีไฟเข้าตัว Emergency Light นะครับ ตำแหน่ง เอ ซี จะมีไฟสีแดงขึ้นนะครับ และเมื่อไฟดับนะครับ ไฟสีแดงในตำแหน่ง เอ ซี ก็จะดับด้วยครับ ต่อไปเป็นการเช็คสถานะไฟแบตนะครับ อยากให้ลูกค้านะครับ ทดสอบเช็คไฟแบตที่หน้างานก่อนนะครับ โดยจะเสียบปลั๊กให้ไฟเข้าตัวไฟฉุกเฉินนะครับ สถานะแบตกระพริบนะครับ คือกำลังชาร์จแบตนะครับ และเมื่อไฟที่สถานะแบตติดค้างนะครับ คือแบตเต็มนะครับ ในกรณีที่ลูกค้านำกลับไปใช้ที่บ้านนะครับ เมื่อเกิดไฟดับนะครับ ไฟที่สถานะแบตก็จะติดค้างนะครับ แต่ถ้าไฟที่สถานะแบตไม่ติดนะครับ ก็คือแบตหมดนะครับ และในกรณีที่แบตเสื่อมนะครับ เมื่อมีไฟเข้าที่ตัวไฟฉุกเฉินนะครับ และไฟสถานะแบตไม่กระพริบนะครับ ก็คือแบตเสื่อมนะครับ และอีกหนึ่งกรณีก็คือ เมื่อชาร์จแบตนาน สามถึงสี่ ชั่วโมง และแบตยังไม่เต็มนะครับ ไฟสถานะยังไม่ขึ้นติดค้างนะครับ ก็คือแบตเสื่อมเหมือนกันครับ ยกตัวอย่างในกรณีที่ลูกค้านำไปใช้งานนะครับ เมื่อใช้งานนะครับ แล้วมีเสียงดังเกิดขึ้นอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ถ้ายังอยู่ในระยะเวลารับประกันนะครับ ให้ลูกค้าสามารถติดต่อบริษัทและสามารถแจ้งเคลมได้เลยครับ ครับและถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อ Emergency Light รุ่น M Series นะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยครับ